หมอปลายทำนายดวงความรัก แอฟ ทักษอร นนกุล ใช่คู่นี้หรือเปล่าปีหน้ามีข่าวดี กำลังอยู่ในช่วงคุยศึกษาดูใจกันอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะใช้สถานะแฟนสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนสันตินธรกุล ซึ่งพักหลังๆทั้งคู่นั้นค่อนข้างเปิดเผยออกสื่อกันมากขึ้น ล่าสุดหมอปลาย พลายกระซิบได้ทักดวงคนวงการบันเทิงไทย ปีหน้าจะมีขาขึ้นในหลายๆราย ในรายการทัวร์มาลง แน่นอนค่ะว่าคู่ของนนกุลและแอฟนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกพูดถึง โดยหมอปลายนั้นก็ได้บอกว่าเป็นคู่ที่ดวงส่งเสริมกันมาก ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์สุดใจ ถามว่าอุปสรรคของทั้งคู่นั้นมีไหม มีแน่นอนมีหลายระลอกด้วย แต่เขาสองคนนั้นจะมั่นคงจริงใจต่อกัน เสียงจากคนข้างนอกจะพูดว่าอะไรให้ปล่อยไป ทำนายแบบนี้ถูกอกถูกใจเหล่าบรรดา เอฟ ซี แอฟนนแน่นอนเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ